โจซีโฮ นักแสดงระดับเอลิสชาวฮ่องกงเตรียมสร้างบิ๊กโปรเจกต์ในไทย จบลงไปแล้วกับ World Film Festival of Bangkok สองพันยี่สิบสี่ เทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ สิบหก ที่จัดยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปี โดยในปีนี้นักร้องนักแสดงระดับเอลิสชาวฮ่องกง โจซีโฮ โจซีโฮ ได้รับรางวัล The Most Intriguing Actress จากภาพยนตร์เรื่อง โอ เอ็น พี เอ เค ยู สร้างความปลาบปลื้มใจให้เธอเป็นอย่างมาก โดยการเดินทางมารับรางวัลในครั้งนี้สามีสุดที่รัก คอนรอยชาน ซี โอ เอ็น อาร์ โอ วาย ซี เอช เอ เอ็น นักแสดงนายแบบชาวฮ่องกงผู้ร่วมก่อตั้ง แปดร้อยห้าสิบสอง ฟิล์มด้วยกันกับโจซีโฮ พร้อมด้วยอีแมนทาฮิรี ไอแมน ที เอ เอช อี อาร์ ไอ นักแสดงหนุ่มชาวอิหร่านได้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้ของเธอณ เอส เอฟ World Cinema Central World โจซีโฮ เธอมีผลงานภาพยนตร์ที่คนไทยคุ้นเคย อาทิ The Twin Effect Street Fighter The Legend of Chun-Li My Lucky Star เป็นต้น และยังมีผลงานเพลงมาแล้วกว่า สิบห้า อัลบั้มเผยความรู้สึกในครั้งนี้ว่า ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วม เทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพมหานครครั้งที่ สิบหก ในฐานะนักแสดงและในฐานตัวแทนบริษัท แปดร้อยห้าสิบสอง ฟิล์มจากฮ่องกง ฉันขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่มอบรางวัล นักแสดงหญิงทรงเสน่ห์ จาก โอ เอ็น พี เอ เค ยู ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่ฉันได้แสดงนำ โดยภาพยนตร์ โอ เอ็น พี เอ เค ยู ถือเป็นหนึ่งในสามของภาพยนตร์ที่บริษัท แปดร้อยห้าสิบสอง ฟิล์มเป็นผู้สร้างและยังมีภาพยนตร์เรื่อง อาร์ เอ เจ เอ เอช และ The Bliss ที่ถ่ายทำเสร็จสิ้นไปแล้วและเร็วๆนี้ภาพยนตร์เรื่อง โอ เอ็น พี เอ เค ยู และภาพยนตร์เรื่อง อาร์ เอ เจ เอ เอช จะมีกำหนดเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ ในประเทศไทย ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนจากแฟนภาพยนตร์ชาวไทยนะคะ เพราะฉันกับคอนรอยชานสามียังมีแผนจะมาใช้ประเทศไทย ในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ส่วนตัวแอบปลื้มนักแสดงชาวไทยออกแบบชุติมนต์ก็แอบหวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน ในระหว่างการสัมภาษณ์ โจซีโฮ ได้แนะนำ อีแมนทาฮิรี ศิลปินคนแรกภายใต้สังกัด แปดร้อยห้าสิบสอง ฟิล์มที่มีโอกาสเดินทางมาร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ สิบหก โดยขณะนี้ทางอีแมนก็กำลังฝึกฝนเพื่อเตรียมออกซิงเกิล และหวังว่าผลงานเพลงและผลงานภาพยนตร์ของเขาจะได้ปล่อยออกมาให้แฟนๆชาวไทยได้ติดตามฟังในอนาคตอันใกล้นี้ ด้านอีแมนทาฮิรีได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่า ขอบคุณเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ สิบหก ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรกและหวังว่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเพราะผมเริ่มหลงรักกรุงเทพมหานครแล้วการเปลี่ยนจากอาชีพแพทย์มาเป็นนักแสดงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผม เพราะไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือนักแสดง ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ผมสนใจเมืองไทยมากและหวังว่าวันหนึ่งจะได้มาถ่ายทำภาพยนตร์ที่นี่ครับ